หมอนิดหมอฟันลงจอ มีคนไข้หลายๆคนนะคะ ที่มาคุยกับหมอนิดแล้วบอกว่าหมอคะ ถ้าเราจัดฟันแบบใสอะแล้วมันคำนวณให้เสร็จสรรพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะคุณหมอก็สบาย และเราก็ไม่ต้องอาศัยหมอที่มีความชำนาญมาก ไม่ต้องมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันคำนวณมาให้เสร็จแล้ว แบบนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดผิดเลยนะคะ จริงอยู่ค่ะ ว่าการจัดฟันแบบใสเนี่ยมันถูกคำนวณมาด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สมมุติว่าเราพิมพ์ปากไปใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์มันจะช่วยคำนวณเลยค่ะว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้อะใส่เครื่องมือเนี้ยวันหนึ่งอย่างน้อย ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยฟันจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหน มันพยากรณ์ไปล่วงหน้า หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนไปจนกระทั่งจบเคสเลยค่ะ ว่าฟันเรียงตัวสวยเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วมันก็ทำเครื่องมือมาให้เราเสร็จสรรพเลย บางคน สิบสอง ชิ้น บางคน ยี่สิบ ชิ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เราลองนึกภาพสิคะ ถ้าบางคนเป็นคุณหนูขี้ลืม เขาบอกให้ใส่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันเนี่ย แต่ใส่ไม่ถึงแล้วค่ะ ลืมบ้างถอดบ้างอะไรบ้างเนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คอมพิวเตอร์คำนวณไว้ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ พอเราไปใส่ชิ้นที่สอง มันก็ไม่พอดีไงคะ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ร่างกายคนเราแต่ละคนตอบสนองต่อการรักษาไม่เท่ากัน การเคลื่อนของฟันช้าเร็วก็ไม่ได้เท่ากัน ฉะนั้นน่ะ เราต้องการหมอฟันที่มีความชำนาญ เพื่อที่จะปรับแก้เครื่องมือนั้นให้เหมาะสมกับเรา หากเกิดกรณีที่ฟันไม่ได้เป็นไปตามแบบจำลองที่คอมพิวเตอร์คำนวณไว้ คุณนั่นแหละค่ะจะต้องการทันตแพทย์เฉพาะทาง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับคุณ ดังนั้นการเลือกหมอฟันที่จะมาจัดฟันให้เราก็จำเป็นไม่แพ้กันใช่ไหมคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับหมอฟันลงจอค่ะ บ๊ายบาย